มนุษย์ต้องแข่งขันกันตั้งแต่เกิด และทุกที่แชมป์ย่อมมีได้เพียงหนึ่ง เกมล้มแชมป์ รายการรูปแบบใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ครั้งแรกของไทยกับการเฟ้นหาสุดยอดแชมป์ทุกเพศทุกวัยทั่วไทย เพื่อหาที่สุดของแชมป์แห่งสยามประเทศมาบันทึกเป็น The สยามเรคคอร์ด และครั้งสำคัญที่ประวัติศาสตร์ชาติไทยจะต้องจารึกไว้กับการร่วมแรงร่วมใจของคนไทยทั้งชาติในการช่วยกันล้มสถิติระดับโลกให้ราบคาบเพื่อประกาศศักดาความเก่งไม่แพ้ใครของชนชาติไทย เกมล้มแชมป์สร้างสถิติไทยถล่มสถิติโลก